เป็นยังไงบ้างวันนี้เห็นตัวเองบนจอแล้ว
แอบน้ำตาไหลกับนักแสดงที่เล่นเป็นแพทนะคะ ก็ไม่คิดว่าคนนั้นจะเป็นเรา ซึ้งมากแล้วก็ชอบ การตัดต่อของผู้กำกับมาก ๆ ค่ะนะคะ ของทีมงานทุก ๆ ฝ่ายเลยที่ช่วยกันดูนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันมีหลากหลายมุมที่เรารู้สึกว่ามันมีความฝรั่ง อย่างเช่นการ transfer เปลี่ยนผ่านของผีอะค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า spoil ได้หรือเปล่า แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาดูนะคะ มันมีหลากหลายซีนมาก ๆ ที่ ที่เรารู้สึกว่าเล่าไว เล่าเร็ว แล้วก็เข้าใจ มีงานศิลป์ มี symbolic บางอย่างในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โฮ โอ้ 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 ขนาดเราอยู่แทบทุกซีนอะ แต่วันเนี้ยพอเรามาดู เฮ้ย ว้าวมากสำหรับการตัดต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบอกเลยว่าพอมาดูแล้วยิ่งมั่นใจเลยว่าทุกคนห้ามพลาดแน่นอน
อ่าชวนทุกคนมาดูหน่อยครับ
ชอบ สำหรับภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านนะคะ วันนี้เราทุกคนนะคะในรอบกาล่าเนาะก็ได้มาดูแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าดีกว่าที่คิดไว้มากๆ แม้ว่าตัวเองจะเป็นคนเล่นเองนะคะ เล่นเองมีน้ำตาเองด้วยอะ เออ คือมันรู้สึกอินไปกับเรื่องจริงๆ เรา เราไม่ได้ดูว่านี่มันเป็นเราเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อินไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับการถ่ายทอดแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องของพี่โขมนะคะ พอดูแล้วรู้สึก ทุกคนไม่ควรพลาดค่ะ ต้องมาชมนะคะ สี่ ธันวาคมทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ